สวัสดีค่ะ พบกับกิฟนะคะ จากวิดีโอคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ที่กิฟ ทำน้ำหมัก อัญชันแก้ผมหงอกไปแล้วนะคะ แต่เพื่อนๆคอมเมนต์มาว่าไม่เห็นขั้นตอนการทำนะคะ วันนี้กิฟก็จะมาสาธิตขั้นตอนการทำ แล้วก็ ตอนที่เราละเลงลงบนผมนะคะ โอเค วันนี้ อุปกรณ์เหมือนเดิมนะคะ ก็จะมี น้ำมันมะกอกแล้วก็ดอกอัญชันนะคะ ง่ายๆแค่นี้เองนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เริ่มจากการที่ ผสม ตัว น้ำมันมะกอกกับ ดอกอัญชันก่อนเนาะโอเคขอบคุณค่ะ จะมีเจ้าตัวเล็กมาช่วยยุ่งด้วยนะคะสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะชื่อทอฝันนะคะ
ชื่อทอฝันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวกิฟจะมา ทำให้ดูนะคะ อันนี้คือดอกอัญชันนะคะ ที่เก็บมาสดๆนะคะ ถ้าบ้านเพื่อนๆมีเยอะก็สามารถ ทำเก็บไว้ได้นะคะ วันนี้มันเก็บได้แค่นี้เอาแค่นี้ไปก่อนละกัน
แม่ทำอะไร
ค่ะ เนี่ยค่ะ เก็บมาพอเราบี้เสร็จปุ๊บเหลือนิดเดียวเองค่ะ แต่ก็พอมีน้ำได้อยู่
ได้
นี่นะคะ
เหลือแค่นี้
เราจะบีบน้ำ ใส่ เนี่ยค่ะ น้ำเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
เหมือนน้ำ แม่เหมือนน้ำสับปะรดเลยอะ
สับปะรดสีอะไรคะ
สับปะรดสีเหลืองใช่ไหมแม่
ร้านนี้สีอะไรคะ
อันนี้ก็คือสีม่วง
โอเค วันนี้ก็จะมีคนมายุ่งหน่อยเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะบีบ
แม่เลยหนูป้อน
อ๋อไม่เป็นไรค่ะลูก
อ่ะ
เราบีบให้ได้น้ำ เรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนต่อไป เราก็จะเอาน้ำมันมะกอกใส่เข้าไปนะคะ กิฟจะใส่ประมาณ 2 ช้อนชา
แม่จะเอาซ้อนกลเหรอ
โอเคค่ะ นี่นะคะหน้าตาของเขา อันนี้เดี๋ยวเราจะ เนี่ยค่ะ ผสมเสร็จเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ก็จะเป็น มีความ
แม่ขอทำ
เป็นเจล ต่อมานะคะ
ขอทำได้ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร หลังจากที่เราได้ น้ำหมัก ดอกอัญชันผสมกับน้ำมันมะกอกเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นเนื้อแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อแบบนี้นะคะ เราก็ เอามาใส่บนผมได้เลย เพื่อนๆจะเอา ในส่วนของดอกอัญชันใส่ไปด้วยก็ได้นะคะ กิ๊บก็เอามาใส่เพิ่มอีกนิดนึง เดี๋ยวนะคะ ตรงไหนที่พี่เป็นหงอกหรือต้องการให้ผมขึ้น เนี่ย อย่างตรงเนี้ยอยากให้ผมขึ้นตรงนี้ใช่ไหมคะ ก็เอาทาได้เลยค่ะ นี่ทาไปเลยค่ะ
ทาไปเลยเหรอแม่
ใช่ ทาไปเลยค่ะ ทาไปเลย เพราะว่าไม่มีอะไรที่เป็นอันตรายกับผม น้ำมันมะกอกกับดอกอัญชันเอง ใส่ไปเลยค่ะ เนี่ย อายุ 20-30 ก็มีหงอกกันแล้วนะคะ ตอนเนี้ย เนี่ย ใส่ไปเลยค่ะ เวลาส่องกระจกชอบมีหงอก ใส่ไปเลยค่ะ เวลาทำเองมัน เวลาเราทำที่บ้านนะคะ เราก็จะ เทลงไปบนหัวเลยนะคะ เทลงไป
บนหัวนั่นนะแม่
ใช่ค่ะ เทลงไปบนหัวเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยว
แม่บอกเอาฟัง
เราจะมาดู
แม่หลับมันจะเจ็บพื้นหมดเลย
ตอนที่เราหมักแล้วก็สระ
กินกล้วยไหม
ออกมานะคะ เรากลับมาแล้วนะคะ อันนี้กิฟก็ไปสระผมมาเรียบร้อยนะคะ หอมสดชื่นมากๆเลยค่ะ หลังจากที่เราทำไปนะคะ บอกไปก่อนเลยนะคะว่าเวลาเราทำหนึ่งครั้งเนี่ย มันจะไม่สามารถแบบย้อมหงอก
แม่
ได้เลย เวลาเราหมักผมนะคะ สามารถหมักได้นาน ตามใจเราที่เราต้องการเลยได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถทำได้บ่อยด้วยเนาะ เพราะว่าไม่มีอะไรมากนะคะ มีแค่น้ำมันมะกอกกับ ตัวดอกอัญชันแค่นั้นเองนะคะ สามารถทำได้ทุกอาทิตย์เลยนะคะ ถ้าเราทำบ่อยๆนะคะ
ใช่
เราก็จะรู้สึกเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงได้นะคะว่าผมของเราเนี่ยดกดำ
ใช่ไหมคะ
ผมของกิฟเนี่ยทำบ่อยเป็นประจำนะคะ ก็จะดำเป็นธรรมชาตินะคะ
อิว เดี๋ยวหนูก็กวาดอันนี้ให้หมดนะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมา มีสูตรอะไรที่บำรุงเส้นผมอีกนะคะ ติดตามฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องแล้วก็ คลิปของกิฟเป็นกำลังใจให้กิฟด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อะไรกันเนี่ยเจ็บพื้น